แอะแอะหลุดจองมาแล้วจากพี่จ๋ากับ Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้หล่อๆเลยเป็นตัว Minor Change ด้วย ตามหากันมาเยอะใช่ไหม หลุดจองมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่อยากได้เป็นเจ้าของคิวถัดไปเชิญครับ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับพี่ๆผ่อน10,000เดียวเท่านั้นเองไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC เต้แล้วก็ FC เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามา 1 คันนะฮะหลุดจองมา Honda Civic FC 1.8 EL สีขาวคันนี้ ตอนก่อนหน้านี้นะติดต่อกันเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าติดจองไปก่อน มาแล้วตอนนี้หลุดจองแล้วคิวถัดไปเชิญนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดหน่อยตอนแรกที่ผมถ่ายไปยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่ว่าตอนนี้เราปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมขายพร้อมปล่อยเลยพี่ๆนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับมีนบุรีกรุงเทพเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ในสต็อกเราเนี่ยมีเยอะมากประมาณ 300-400 คันเลยนะครับ ใครที่สะดวกเดินทางก็มาได้สำหรับท่านใดไม่สะดวกเดินทางไม่เป็นไร ยกหูขึ้นมาโทรมาหาเต้ได้เลย บอกว่าขอซื้อ Civic FC หน่อยอยากจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้นะครับเบอร์ก็จะแปะไว้ให้ตลอดคลิปสามารถโทรมาได้เลยนะครับก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถด้านหลังของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเผื่อมีรถหลุดจองมาแบบนี้อีก ก็จะได้ไม่พลาดเป็นคิวถัดไปได้เลยนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ Honda Civic FC คันนี้หลุดจองมาเป็น FC 1.8 EL นะครับปี 2019 คันนี้ไมล์120,000และที่สำคัญผ่อน10,000เดียว ผมขอมีรายได้ 20,000 ขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบนะครับผ่อน10,000เดียวมาดูด้านหน้ากันหน่อย ตัว Minor Change นะครับด้านหน้าก็ได้มาเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาจุดสังเกตง่ายๆสำหรับตัว Minor Change นะครับพี่ๆด้านล่างตรงนี้จะมีเส้นโครเมียมมาแบบนี้นะฮะถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เป็น FC โฉมแรกจะไม่มีโครเมียมแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับหน้าตาผิวพรรณหล่อเหลาเอาการเอาเรื่องมากๆนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้ทะเบียนนี้เลยนะ4440ผมให้เลขนี้ไปเลยนะครับ ถัดมานะครับมาดูผิวพรรณด้านข้างกันบ้าง ไฟหรี่มีมาให้แล้วนะครับไฟหรี่มีมาให้อยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวล้อนะครับพี่ๆเป็นสีออกลมเทาๆมาสำหรับตัว EL นะถ้าเป็นตัว E จะเป็นล้อขาวนะครับ EL ก็จะได้ล้อลมเทาๆแบบนี้มานะครับดิสเบรกคู่หน้า โครงสร้างด้านในมาดูเลยสวยใหม่มากๆคันนี้นะครับตัวโช้คตัวสปริงรอยแต้ม QC ยังมีให้เห็นอยู่ชัดเจนนะครับโครงสร้างผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผิวพรรณเส้นสายตัวรถสวยงามชัดเจนคมลึกแบบนี้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าดีไซน์มาสวยมากนะครับแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวมีมาให้เป็น LED แล้วก็ตัว Minor Change มีเลนวอชมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้เลนวอชมีประโยชน์มากๆเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถว่าใช้งานยังไงนะครับตกใจนิดนึงนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมแล้วก็มี Smart Entry มาให้กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless ผมให้ดูนิดนึงกุญแจ นี่นะครับกุญแจสวยเท่มากนะครับผม มาดูโครงสร้างด้านในกันนิดนึงดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับขอย้ำอีกรอบนึงนะคันนี้ ผ่อน10,000เดียวนะครับรายได้ตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยได้รถคันนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับราคาคันนี้ค่าตัวเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบรออีกแป๊บหนึ่งพาดูโครงสร้างก่อนนะครับฝั่งเสาบีหัวน็อตไล่เรียงลงมาเลย สวยงามแบบนี้ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกาแผ่นเพจแท้เพจเดิมนะครับเลขตัวถังตรงกับหน้าเล่มแน่นอนมาเช็คได้หรือว่า add ไลน์ มาที่บริษัทมาขอดูได้นะครับมาดูฝั่งด้านหลังกันด้วยเดี๋ยวพาดูครบๆเลยนะครับเพราะว่า ลูกค้าหลายๆท่านของเพชรยนต์นะครับและของผมด้วยอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเองนะครับทำยังไง ดูคลิปนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าถูกใจแล้ว ก็ติดต่อเข้ามาจองนะฮะผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ทั่วประเทศแล้วก็หลังจากอนุมัติแล้วผมนำรถคันนี้ขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้พี่ๆหน้าบ้าน โอเคไหมฮะง่ายๆแค่นี้เลยขั้นตอนแค่ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมานะครับขอสายเต้เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้ ด้านท้ายสำหรับ Civic ต้องบอกเลยว่าเป็นเสน่ห์มากๆสำหรับ FC สวยที่สุดแล้วส่วนตัวผมนะอย่าเพิ่งว่ากันไฟท้ายดีไซน์เป็นแบบตัว C แบบนี้ บ่งบอกถึงความเป็น Honda Civic มากๆนะครับแบต Civic เดิมนะครับเดิมโรงงาน โลโก้ Honda นะครับ iVTEC อยู่ครบแบบนี้กล้องถอยมีมาให้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้ built-in มานะครับกันชนด้านล่างดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมสำหรับตัว Minor Change นะครับเดี๋ยวให้ดูช่องเก็บสัมภาระกันหน่อย ด้านหลังกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะแล้วก็มีตัวถาดรองท้ายมาให้ด้วยนะครับดูด้านในนิดนึงดีกว่า รอยแต้มรอยปาดนะครับสีเปลือกไข่แบบนี้เดิมแน่นอนนะพี่ๆนะด้านท้ายไม่มีโดนมานะครับสบายใจได้นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะครับรอยเชื่อมรอยต่อรอยสปอตต่างๆชัดเจนนะครับไล่เรียงจนมาถึงด้านล่างไฟท้ายจากสแตนเล่แท้เดิมแน่นอนสองข้างซ้ายขวามาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับจะได้สบายใจกันนะครับผมรับประกันให้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้ระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนไฟท้ายสองข้างจากสแตนเล่แบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ๆขอแจ้งราคาให้ทราบเลยแล้วกันคันนี้ค่าตัว 599,000 ผ่อน10,000เดียวขอรายได้ 20,000 ออกรถคนเดียวจบนะครับอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจตรงนี้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสะดวกมาเซ็นที่นี่ 3 ชั่วโมง ขับรถคันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากขออย่างเดียวหยิบมือถือขึ้นมาโทรมาหาผมเต้นะครับที่เหลือผมจัดการให้หมดเลยโอเคไหมฮะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้มีเสน่ห์แบบนี้มาดู body ด้านข้างบ้างฝั่งนี้ สวยงามมากนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูโครงสร้างด้านหลังเลยเนาะมาดูนิดนึงดีกว่าดิสเบรกคู่หลังก็ให้มาแล้วสเปคล้อยางเหมือนกับล้อหน้านะครับแล้วก็โครงสร้างด้านใน ไปดูได้เลยนะครับรอยรั่วรอยซึมของโช้คอัพไม่มีนะครับไม่มีคันนี้จริงๆอยากให้มาลองขับด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดู ด้านหลังนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหลัง เบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์มากนะฮะสภาพสมบูรณ์มากแผงประตูก็จะเป็นสีดำค่อนข้างคุมโทนนะครับแล้วก็ตรงมือเปิดประตูทุกอย่างจะเป็นสีออกโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำอ่ะเดี๋ยวผม นั่งให้ดูนิดนึงนะครับเบาะหนังนั่งสบายนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเอียงไปนิดนึงนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังถือว่านั่งสบายนะครับ headroom 2กำปั้นเหลือเลยนะถือว่าเป็นรถสไตล์แบบหลังคาคูเป้แต่ว่ายังมีพื้นที่ให้นั่งได้อยู่ผมสูง168นั่งได้สบายเลยด้านหน้า legroom เหลือโคตรเยอะสติกเกอร์เดิมโรงงานแบบนี้ยังไม่ได้แกะเลยพี่ใหม่มากๆนะฮะดูได้เลยความสะอาดสะอ้านความสวยงาม สวยมากนะครับสวยมากแล้วก็พรมกระดุมมีมาให้ด้วยแบบนี้ นะฮะ พรมกระดุมมีมาให้แล้วเรียบร้อย ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับโทรมาบอกว่าขอสายเต้ขอสายคนอื่นก็ได้แต่ว่าอย่าให้ขอสายเต้เพราะว่าถ้าเป็น Honda เนี่ยคุยกับผมรู้เรื่องแน่นอนนะครับรู้กันสาย H มือเปิดประตูสำหรับคนขับนะครับมีปุ่ม Smart Entry มาให้พร้อมกับกุญแจ keyless อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น soft touch นุ่มๆบุนุ่มมาทั้งหมดนะครับ ตัว ตรงนี้แผงมือเปิดประตูนะครับก็กระจกให้มาไฟฟ้า4บานแล้วนะออโต้คนขับคู่หน้าพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟฟ้าด้วยครับผมอ่ะมาดูด้านในหน่อยสำหรับตัว Minor Change เนี่ยดีไซน์จะค่อนข้างสวยงามนะครับ ดีไซน์จะค่อนข้างสวยงาม มาดูกันหน่อยเดี๋ยวขอเบาแอร์ก่อนนะเดี๋ยวจะรบกวนเสียงนะครับผมอ่ะปึ๊บปึ๊บ มาดูเลยสำหรับตัว Minor Change ตัวหน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นจอแบบ เขาเรียกว่าดิจิตอลนะกันนะครับแบบนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลมาเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลสำหรับคันนี้ราคาค่าตัว 599,000 ผ่อนหมื่นเดียวนะครับไฟหน้าได้เป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วมีปุ่มที่เป็น lane watch ที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าใช้งานยังไงนะครับ Engine Start Stop มีมาให้แล้วเรียบร้อย Traction Control มีมาให้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็น Multi Function นะครับมี Cruise Control มาให้ควบคุม Multiplay ต่างๆได้หมดเลยรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับปัดน้ำฝนก็ได้มาเป็นออโต้แล้วคือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่ใช่ไฟฟ้าคืออะไรรู้ไหมพี่ๆกระจกไม่ให้ตัดแสงมาไม่รู้ทำไมนะครับขอติงนิดนึงนะให้มาทุกอย่างแล้วแต่กระจกไม่ตัดแสงไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวฐานเกียร์เนี่ยดีไซน์มาสวยงามมากนะฮะแบ่ง position ชัดเจนระหว่างคนขับกับผู้โดยสารนะครับตรงนี้ผมชอบมากๆหน้าจอ touch screen มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยดีกว่า กล้องถอยเนี่ย ชัดเจนใช้งานได้จริงแล้วก็มี guideline มาให้แบบนี้เป็นเส้นๆนะครับสามารถปรับมุมมองได้3ระดับนะครับแล้วก็ตัว lane watch เนี่ยทำงานยังไงใช่ไหมครับพี่ๆเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับพี่ๆปุ๊บจะแสดงภาพในมุมอับด้านซ้ายมือขึ้นมาแบบนี้ก็ช่วยในเรื่องของมุมอับได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรบางทีมอไซค์เนาะชอบแซงซ้ายขึ้นมาก็ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับ ประมาณนี้ภายในเบาะก็เป็นไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ เบาะหนัง สภาพสมบูรณ์มาก ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ สวยๆแบบนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับคอนโซลด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคันนี้ผ่อนหมื่นเดียวพี่ๆยกหูโทรมาหาเต้ได้เลย อ่ะ มานะครับ 599,000 กับ Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ ปี 2019 เป็นตัว Minor Change นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Civic FC ไม่ใช่ FC สิ ก่อนที่จะเป็น Civic FE นะครับห้องเครื่องดูได้เลยบล็อกเดียวบล็อกเดิมของเขา R18Z นะฮะ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูโครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ดูเบ้าโช้ค รอยแต้ม QC โรงงานต่างๆ ยังมีให้เห็นนะครับ แล้วก็รอยซิลิโคนเป็นก้อนๆแบบนี้ของ Honda เขานะครับ ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ รูระบายความร้อนต่างๆ กลมคมกริบแบบนี้นะครับ จากลายผลิตโครงสร้างด้านข้างมาดูได้เลยน็อตกงน็อตแก้มไล่เรียงมา ใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่เรียงไฟหน้ากิ๊บล็อกไม่มีแตกหัก โครงสร้างเดิมแน่นอนผมรับประกันมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ให้ดูครบๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงหน้าฝั่งนี้พี่ๆ นะฮะแบบนี้สวยๆน็อตแก้มไม่มีแกะนะ ใครไม่อยู่ไม่ไกลนะครับ หรือว่าเซียนๆทั้งหลาย ผมฝากมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับเซียนๆทั้งหลายมาดูได้เลย แบบนี้จะได้สบายใจกัน หรือถ้าอยู่ไม่ไกลเดินทางมาดูเองได้นะครับ มาติดต่อหาเต้ได้เลย สวยๆแบบนี้รอยแต้มรอย mark ต่างๆ QC โรงงานจากห้องเครื่องอยู่ครบ เพจดำเพจแดงอยู่หมดเลยนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างสบายใจได้คันนี้ เดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 นะครับ ราคา 599,000 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 120,000 โล คันนี้ผ่อนหมื่นเดียว ถ้ามีรายได้ตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปออกรถคนเดียวจบนะครับ ผมแจ้งไปหมดแล้วนะฮะ ขออย่างเดียวยกหูขึ้นมานะครับ คันนี้เพิ่งหลุดจองมา ใครมองหาอยู่ราคานี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ